สวัสดีครับจากเพจรอกตกปลามือสอง by Wirachot นะครับตัวนี้เป็นรอกมือสองนะครับเป็นแบรนด์ของ Shimano นะครับ Shimano Aernos Aernos หนึ่งพันนะครับก็ตัวเล็กๆนะครับตัวก็ขนาดประมาณเบอร์หนึ่งพันครับ สภาพยังสวยอยู่เลยครับ spool เป็นโลหะครับ ส่วน body คาร์บอนหรือกราไฟต์ครับ มี กากเพชรระยิบระยับเลยครับ ผลิต เห็นไหมมาเลเซียครับ ก็สภาพใหม่เลยครับริ้วรอยน้อยเจ้าของเดิมน่าจะไม่ได้ใช้เลยเก็บซะเป็นส่วนมากครับ หมุนเดินหน้าเงียบครับ หมุนลื่นเลยครับ การกลับทำงานปกติครับ สวิตช์ สวิตช์ไอ้สับล็อกตัวนี้ น้อยมากมองแทบไม่เห็นหมุนเดินหน้าถอยหลังได้ครับ สปริงหน้ารอก แข็งแรงเด้งดีครับเปิดปิดได้ครับ คลิกเสียงดัง ขนาดจุสายนี่ครับ เดี๋ยวมันสะท้อนแสง นี่ครับ ส่วน ระบบเบรกแน่นอยู่แน่นอนครับ ก็สภาพใหม่เลยครับใครสนใจตัวนี้ก็มีรูปมีราคาแจ้งไว้อยู่ครับ เข้าไปดูในเพจ สนใจก็ทักแชทสอบถามได้ครับ